นี่นะครับหมอกตอน7:30เดี๋ยวเราจะไปถามนักท่องเที่ยวว่ามีความรู้สึกยังไงว่าวันนี้ได้เจอหมอกอย่างนี้ ได้ข่าวว่าเขาเป็นนักล่าหมอกตัวยง เขาคือ biker ตัวพ่อนะครับผู้พันหยวกนักล่าหมอกตัวยงสวัสดีครับผู้พัน
สวัสดีครับ
ในฐานะผู้พันเป็นนักล่าหมอกเนี่ยวันนี้หมอกลงหนามากเลยผู้พันมีความรู้สึกยังไงครับ
ครับ มันเหมือนอยู่บนสวรรค์
เหมือนอยู่บนสวรรค์
มีอะไรถ้าเราดูในนวนิยายนะ
ครับ
มันจะแบบพร่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันนี้ก็คือเหมือนอยู่บนสวรรค์นะ
ฮะ ฮะ
หมอกโชยมาโดนหน้าเย็นๆเหมือนอะไรมาสเปรย์น้ำอะครับ
ครับ
มันสดชื่นมาก
มีความสุขมากใช่ไหมครับ
นะมีความสุขมากมันต่อทำให้อายุเรา เหมือนอย่างกับยืนยาวขึ้นไปอีกครับ
ครับผม
ครับ
แล้วหมอกลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหมอกอะไรครับ
ไอ้หมอกอันเนี้ยมันฟ้าปิดนะถ้าทหารนี่ฮอก็ลงมารับไม่ได้เลยนะฮะผมก็อยู่บนภูเขาแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ต้องรักษาตัวไม่ให้เจ็บป่วยให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยไม่รู้ใครจะขึ้นมารับ
ครับผม
เขาไม่มารับแน่เลย
ครับ
ตายบนเขานี่แหละ
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วจะเดินทางไปเที่ยวไหนต่อครับเนี่ย
วันนี้ก็จะล่าหมอกอย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็จะไป ทำบุญให้กับชาวเขาที่บ้านจอลือเหนือจอลือใต้
ครับ
นะครับ ก็ทางก็ค่อนข้างจะวิบากแต่
อืม
ชอบ
ครับผมขอติดตามไปทำสารคดีหน่อยได้ไหมครับการล่าหมอก
ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะติดตามกันตอนต่อไปครับ